มิตรใหญ่เป็นราชาโชคอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนพันธุมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินเกี่ยวกับมรดกบ้านรถยนต์ที่ดินอสังหาหลักทรัพย์ได้รับธุรกิจของครอบครัวได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มขึ้นหรือได้รับมรดกลาภยศชื่อเสียงต่างๆเข้ามาต้องเรียกว่าเป็นทิศทางสัมพันธ์ที่ดีบางคนมีเกณฑ์ได้คิดในเรื่องของการลงทุนเพิ่มในช่วงรอบระยะเวลานี้ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และจะมีตำแหน่งดาวพระเกตุซึ่งจะเข้ามาในวันที่ 19 กรกฎาคม พระเกตุอยู่ในภพเรือนการเงินแสดงว่ากระตุ้นกิจกรรมการเงินมีทั้งรับมีทั้งจ่ายก็ได้เพราะว่าร่วมพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยอาจมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินจากการเดินทางมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินจากเรื่องของมรดกทรัพย์สินอาจจะเป็นเงินต่างๆที่ต้องใช้จ่ายออกไปก่อนลักษณะแบบนี้หรือว่ามีการจับงานใหญ่นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะในช่วงรอบระยะเวลานี้พระเกตุกระตุ้นในเรื่องของการรับและการจ่ายหรือ